ลดแล้ว
ลดแล้วเหรอ
ทางฝั่งครับแต่เหลือแต่ฝั่ง
เหลือแต่ฝั่งนี้
ฝั่ง7ตำบลนี้
ที่ตำบลอะไรที่ดันน้ำได้ไหม
มีแล้วเอามาตั้ง
แล้วนะ ตรงนี้ที่มันเห็นได้มันได้
ครับ ใช้เรือ
อันนี้แบบคือของเราเนี่ยโซน
12ตำบลหมดเลยเหรอ
12
อำเภอระโนดนี่ช่วงวันที่ 21 22 ที่ผ่านมาเนี่ยมีฝนตกลงมานะครับมีปริมาณถึง 320 มิลลิเมตรนะครับทำให้มีสภาพน้ำท่วมในพื้นที่ทั้งอำเภอเลยมีอยู่ 12 ตำบลท่วมทั้ง 12 ตำบลทั้งพื้นที่ที่ติดอยู่ฝั่งอ่าวไทยกับที่ฝั่งทะเลสาบสงขลานะครับ การช่วยเหลือของทางราชการนั้น ได้มอบหมายให้ท่านนายอำเภอประสานงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลและก็เทศบาลในพื้นที่นะครับออกไปดูแลช่วยเหลือประชาชนในการแจกจ่ายข้าวสารอาหารแห้งโดยทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นจะมีงบประมาณตั้งไว้แล้วส่วนของทางนายอำเภอนั้นทางจังหวัดได้มอบ อำนาจให้ท่านนายอำเภอมีอำนาจอนุมัติใช้งบประมาณได้ 500,000 บาทนะครับต่อ1ภัย แล้วก็ในวันนี้วันที่ 28 นะครับทางพี่น้องชาวอำเภอระโนดได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวรีนะครับ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากอัญเชิญถุงยังชีพพระราชทานจำนวน1,000 ถุงนะครับมามอบให้กับราษฎรที่ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ ในการดูแลช่วยเหลือประชาชนต่อไปนั้นท่านนายอำเภอระโนดได้รายงานว่าขณะนี้ปริมาณน้ำเนี่ยเริ่มลดลงแล้วแต่อย่างไรก็ตามนะครับจากการติดตาม สภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าในช่วงวันที่ 29-30 เนี่ยอาจจะมีปริมาณน้ำฝนตกลงมาอีก ก็ได้ตั้งกองอำนวยการชั่วคราวขึ้นนะครับที่อำเภอระโนดเพื่อคอยดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ขณะนี้ก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับ ให้ติดตามเฝ้าฟัง รายงานสภาพอากาศของทางกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นระยะระยะไว้นะครับสำหรับโรงเรียนวัดนั้นที่ผ่านมานั้นก็ได้รับความเสียหายบ้างหยุดเรียนไป 3 วันแต่ขณะนี้ก็เปิดเรียนแล้วนะครับ ไม่มีผู้เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บจากอุทกภัยน้ำท่วมในช่วงวันที่ 22 ถึงวันที่ 26 แต่อย่างใดนะครับ อันนี้เป็นสภาพของอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาซึ่งมีปัญหาน้ำท่วมมากที่สุดของจังหวัดครับ
จอดก็ได้